มาดูแบบฝึกหัด 5.1 หน้าเลยนะลูก
หน้า100จาก ตุ้ย164ครับ
164
165ครับ
160ฮะ
165ครับ
165นะคะ
อืม
หน้า165ข้อนี้ไม่มีปัญหาจริงๆพูดเลยว่าถ้าคำนวณแม่น1 ถึง 5ไม่มีปัญหาเลยคือตรงเนี้ยคือค่า x เนอะลองข้อไหนดีลองทำข้อไหนดี
ลองข้อแรกเลย
ทุกข้อ
ข้อแรกไม่ง่ายไปหน่อยเหรอ
ก็ลองไงครับ
ข้อแรกก็แค่แทนค่า x เท่ากับ
เก้า เก้าบวกหก
3 เราก็จะได้เป็น
ลบสาม บวก
อย่างนี้ถูกป่ะก็คือ 9บวก 6 9บวก6
ลบสาม
15
อืม9 บวก 15
แล้วมันก็ลบสามสิบอย่าง
9บวก6ได้15ทีนี้ ถ้าข้อ3ล่ะ
จบเอาคิดแค่นี้
ถ้าข้อ3ล่ะ
คิดไม่เยอะ งง
ข้อ3
เห็น ต้องใช้กำลังสองตัวแปรเดียว
ก็เขาเขียนมายังไงเราแค่เปลี่ยนตรงสิ่งหนึ่งที่คือเปลี่ยนแค่ตรง x อะลูก ตรงไหนเป็น x เปลี่ยนเป็น1/2ตรงนี้เป็น x ใช่ป่ะ
ครับ
เปลี่ยนเป็น1/2แค่นี้ทุกอย่างเหมือนเดิม
จบ
จบ
เหรอฮะแต่ผมเห็นครูเขียนต่อด้วยเป็น
ไม่เอาแบบนี้
เอาแบบนี้โอเค
ชัวร์
อย่าเถียง
ครับ
เอาแบบนี้ค่ะ
อืม
คิดเลข1/2ลบ4คิดแบบ
ครับ
เร็วๆก็ได้ 3.5 ใช่ป่ะ 3.5 คือ7/2
อ่า
อ๋อใช่ครับ ลบสิ
ฮะ
มันติดลบตรงนี้
ติดลบด้วยนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้มันจะได้เป็นลบ7/2ใช่ป่ะเวลาคิดเลขคิดแบบนี้นะ ต่อหลายทีแล้วตั้งแต่ทำพวกเรื่องพื้นที่ผิวปริมาตรตัดกันก่อนแบบนี้ โอเคไหม ลบคือ49/2ก็ได้49/4ก็ได้แล้วก็มาตัดเอาโอเคป่ะก็ได้เป็นเท่าไหร่คะตรงนี้
ครับ
49/2เทมโปทันป่ะ
ครับ
ของคุณตอบเท่าไหร่ ยังไม่ได้ตอบกำลังตอนนั้นงงอยู่ยังคิดไม่ออก
ตอนนี้ก็ดีขึ้นป่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นทำข้อ4เองค่ะ
ว้าว
เสร็จแล้วค่อยเงยหน้าขึ้นมาดูเฉลย
ดูเลยแล้วกันดูเลยแล้วกัน
เอ้ย
พี่งั้นพี่อย่าเพิ่งเขียนผมขอลงน้ำก่อน
โอเค โอเค เฉลยนะคะ1ลบอะไรนะ2คูณกับลบ5ใช่ป่ะทั้งหมดกำลัง3ลบกับลบ5ตรงนี้ก็คือเป็นลบ10ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
เป็นบวกแล้วก็ลบ2เป็นบวก10เป็น11 11กำลัง3ได้1 3 3 1 1 3 3 1บวกกับ
ครับ เป็น 1336 ครับ
5 1 3 3 6 โอเค ดูข้อ5ต่อค่ะข้อ 5ทำได้ไหม
ครับ ไม่ได้ครับ
ลองไหม
ลอง ไม่ ลองครับ
เอ๊ะเดี๋ยวนะ
ไม่ใช่ไม่ต้องขนาดนี้ไม่ต้องขนาดแหมบอกจะเอาคลิปลง YouTube หน่อยทำขนาดนี้ได้เหรอ จัดการข้อ5เร็ว
มันคิดออกเหรอพี่
ไม่ต้อง
รูท
ข้อ5เราไม่ต้องโพสก็ได้มั้ง
รูทไม่ รากที่สองมันรูทมันติดลบด้วย
มันคืออย่างนี้ใช่ปะแล้วก็ลบ1บวก5มันก็คือเป็น4ไงไม่ได้ติดลบ
มันลบสิ
ลบ1บวก5มันได้4
ห้ามันมากกว่า -1
ลบหนึ่งบวกห้ามันลบเออเนาะ
ก็คือ มันได้4
เออเนาะ
พี่เข้าใจบางคนเห็นลบ 1ปุ๊บตอบเลยหาค่าไม่ได้ของติดรูทแล้วดันมาอยู่ข้างหน้าด้วยถูกป่ะ
ตายแน่ เด็กตายแน่
อยู่หน้าด้วย
ใช่โจทย์ไม่ดี
เฮ้ย คลิปอยู่นะ
โทษตัวเองดีกว่าไหม
ไม่ตัดนะ
โทษตัวเองดีกว่าไหม
มาข้อสุดท้ายเขาขอ HA เมื่อ A เป็นค่าคงตัว ข้อนี้ปักธงเพราะเขาต้องการดูว่าเฮ้ยเราเข้าใจในมุมของการแบบ การแทนค่าจริงหรือเปล่า
ไม่จริงทุกคนรู้
ไม่จริง
ก็อย่างที่พี่บอกตรงนี้มันเป็น x ใช่ปะตรงนี้มันเป็น x ตรงนี้มันเป็น x เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงไหนเป็น x ให้เปลี่ยนเป็น
เอ
a นะคะตรงไหนการเป็น f x g x h x เนี่ยไม่มีอะไร ก็คือเป็นตัวฟังก์ชันธรรมดา
มันเรียนภาษาอังกฤษกันนะ
<laughs> F G H เป็นการบอกถึงฟังก์ชันเกิดมันมีรูปไอเนี่ยที่เราเห็นเราเรียนกันเราเรียกมันในรูปสมการใช่ป่ะเกิดเราเห็นมาหลายๆข้อมันก็เหมือนมีหลายๆคำตอบเขาก็เลยเปลี่ยนเป็นแบบนี้นะคะเป็น
ครับ
F G X A B C อะไรได้หมดกขคงหมาแมวได้หมดนะทีนี้ข้อ6เขาขอเป็น
ไม่
HA ตรงไหนเป็น A แล้วตรงไหนเป็น x เราก็แทนเป็น A โอเคป่ะก็จะได้ HA เนี่ยเท่ากับ A ลบ3ทั้งหมดกำลังสองลบ A คูณกับอะไรคูณกับ A เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ได้เป็น A ลบ3ทั้งหมดกำลังสองลบกับ A กำลังสองจบยัง
จบ
จบจริงปะ
จริงหรือเปล่าจริงหรือเปล่า
แยก
จริงอะค่ะ
แย ก
จริงหรือเปล่า
แยก แย
ไอ
กยังไง
ไอผลต่างกำลังสอง
ใช่ มองก้อนนี้เป็นหนึ่งก้อน
จริงหรือเปล่า
เอออ่ะ
ไม่พี่ถ้าเราตัดจบเลยไม่ทำต่อ
<laughs> อันนี้ก็กลายเป็นหน้า
อันนั้นเป็นหลัง
ลบ หลัง หน้า
บวก
บวก
หลัง
หลัง เพราะฉะนั้นจะได้เท่ากับ a ลบกับ a หมดเนาะตรงนี้เป็น
หมดจ้า ต่อ
ลบ 3 อันนี้
ลบสาม
a บวก a เป็น 2a
สองเอลบสา
ลบ 3จบไหม
ม จบ
ไม่
ไอ
คูณ3เข้าไปลูก ตรงนี้ก็ได้เป็นลบ 6a บวกอะไร บวก 9
บวก